บริษัทประกันวินาศภัยปฏิเสธไม่ยอมให้ไม่ยอมขายนะครับ ประกันภัยผู้ประสบภัยจากรถตัวพรบมีความผิดโทษระวางเท่าใดนะครับผมบอกแล้วว่าเวลาที่ที่ปรับเนี่ย ให้จำตัว สองแสนห้าหมื่น ไว้นะครับเวลาที่บอกว่าเฮ้ยเข้าไปซื้อแล้วไม่จ่ายซื้อแล้วไม่ใช่ไม่จ่ายซื้อแล้วไม่ขายนะครับอันนี้จะปรับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น สูงสุดนะครับ เริ่มต้นที่ ห้าหมื่น เริ่มต้นอาจจะไม่ต้องไปดูนะแต่ผมอยากให้ดูที่สูงสุดนะครับ มันจะมีสูงสุดหลอกเราอยู่สองตัวนะครับก็คือ ห้าแสน ห้าแสน นี่จำไว้เลยว่าสูงสุดที่เกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัตินะครับ พระราชบัญญัติประกันวินาศภัยซึ่งจะเป็นเรื่องของบริษัททำผิดนะครับประวิงเวลาจ่ายนะครับแล้วก็อะไรอีกเออ เปิดบริษัทแล้วยังไม่ได้รับใบอนุญาตอันนี้จะโดนสองกระทง ดูดีๆนะครับอืมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของไม่ยอมขายพรบให้จำได้ สองแสนห้าหมื่น นะครับไม่ต้องจำเริ่มต้นก็ได้เพราะเริ่มต้นมันจะจะไม่ซ้ำกันอยู่แล้วนะครับให้จำเป็น สองแสนห้าหมื่น พอนะสูงสุด สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับต่อมาบริษัทประกันภัยจะปฏิเสธการจ่ายค่าเสียหายแก่ผู้ประสบภัยตามกรมธรรม์ผู้ประสบภัยจากรถ หากเกิดการนะครับหนึ่งการขับขี่โดยบุคคลที่ไม่มีใบอนุญาตการ ใช้รถขนยาเสพติดการใช้รถโดยบุคคลในอู่การขับขี่โดยเมาสุรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเมานะครับ เมาแล้วขับนะฮะมีแอลกอฮอล์เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเมาแล้วขับ ไม่มีใบขับขี่เสพสารเสพติดนะครับหรือใช้รถไม่ถูกลักษณะของกฎจราจรไม่ถือเป็นข้อยกเว้นนะครับในการจ่าย ความสินไหมของพรบนะครับ แล้วก็รถใช้ด้วยบุคคลใดก็ตามนะครับไม่ถือว่าเป็นข้อยกเว้นนะครับที่พรบจะต้องรับผิดชอบแต่ นะฮะแต่นะแต่แต่แต่การใช้รถในทางผิดกฎหมายผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายหมายถึงว่าเอาไปทำผิดเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายนะฮะอันเนี้ยจะไม่ได้คุ้มครองก็คือการเอารถไปขนยาเสพติดเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเนาะก็เลยไม่ได้รับความคุ้มครองจากพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนั่นเองนะครับ นะ ฮะ คืออะไรก็ไม่ใช่ความผิดนะครับพรบคือถ้าไม่ได้ไปแข่งขันไม่ได้โดนสงครามไม่ได้โดนระเบิดไม่ได้ใช้รอกราชอาณาจักรพวกนี้ไม่เป็นข้อยกเว้นของพรบนะแต่ถ้าใช้เรื่องผิดกฎหมายนะครับย้ำว่าผิดกฎหมายอันนี้จะโดนนะครับแต่การใช้รถผิดกฎจราจรไม่เป็นไรนะครับได้อยู่ เด็กหญิงสร้อยนะครับเดินข้ามถนนแล้วมีชายไม่ทราบชื่อขี่รถยนต์ซึ่งทำประกัน เอ ไว้ ได้ขับรถเฉียวชนนะฮะจำไว้เลยว่าถ้าเฉียวชนเนี่ยไอ้คนที่ขับมาเฉียวชนนี่เป็นฝ่ายผิดแสดงว่ารถยนต์เนี่ยนะฮะซึ่งมีประกันภัยคือบริษัท A นะครับเป็นฝ่ายผิดนะครับเด็กหญิงสร้อยก็ได้รับบาดเจ็บนะครับชายที่ขับมาเนี่ยตกใจกลัวทิ้งรถครับอยากทราบว่าเด็กหญิงสร้อยจะขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นได้หรือไม่นะครับข้อข้อแรกขอรับจากบริษัท A ได้ก็ต่อเมื่อจับตัวผู้กระทำผิดได้ข้อสองขอรับจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถข้อสามนะครับขอจากบริษัท A ข้อสี่ไม่สามารถขอได้จนกว่าคดีสิ้นสุด ประเด็น คุณจะไปกองทุนนะครับก็ต่อเมื่อไม่มีพรบฝ่ายผิดมารองรับแต่ให้ดูดีๆนะครับโอเคคนน่ะไม่อยู่แต่รถอยู่นะฮะรถยังอยู่นะครับแล้วรถเนี่ยมีพรบของบริษัท A อยู่แสดงว่ารถที่เป็นฝ่ายผิดมีพรบมารองรับดังนั้นคุณไม่ต้องไปกองทุนเพราะตัดกองทุนทิ้งได้เลยครับ นะ แล้วต้องรอไหมสิ้นสุดพรบเราไม่ได้รอคนนะครับถ้าชัดเจนว่าใครรถรถคันนั้นเป็นฝ่ายผิดพรบจะต้องจ่ายนะครับมันก็ไม่ต้องดูหรอกครับว่า ต้องรอให้ผู้ขับขี่ฝ่ายผิดมาแสดงตัวนะครับแต่ถ้าตัดสินแล้วรถคันนั้นเป็นฝ่ายผิดไม่ต้องดูคนนะดูรถเลยนะครับรถคันนั้นเป็นฝ่ายประมาทโอเคพรบต้องจ่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปดูคดีสิ้นสุดนะครับถ้ามันมีเรื่องของชัดเจนมาแล้วว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกต้องจ่ายนะครับ ท่านตอบข้อที่ สามนะฮะนี่ขออนุญาตนะไม่ใช่ข้อหนึ่งนะครับ นี่นี่ตัดทิ้งนะครับตอบคือขอรับจากบริษัท A ได้เลยเนาะเพราะมีพรบฝ่ายผิดมารองรับอยู่แล้วนะครับไม่ได้มารู้ว่าต้องจับได้นะฮะ นะครับ โอ้ข้อนี้ยาวเลยนะครับนายนกขับขี่รถยนต์ได้รับได้ทำประกันคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถกับบริษัทกเกิดอุบัติเหตุชนกับรถจักรยานยนต์ที่เอาประกันภัย ผู้ประสบภัยจากรถกับบริษัทขอซึ่งขับขี่โดยนายขมิ้น และมีนายคำรณนะครับซ้อนท้ายมานะฮะ มาด้วยประสบอุบัติเหตุดังกล่าวนะครับนายนกได้รับบาดเจ็บเสียค่ารักษาพยาบาล สามหมื่น นะครับนายขมิ้นได้รับบาดเจ็บเสียค่ารักษาพยาบาล เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทและตาบอดสองข้างนะครับมีค่ารักษาและก็ตาบอดอีกสองข้าง และนายคำรณเสียชีวิตนะครับขณะนี้ยังไม่ทราบว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายประมาทนายขมิ้นหรือทายาทของนายขมิ้นขอรับค่าเสียหายได้อย่างไร โอเคอันดับแรกก็ดูก่อนนะฮะไม่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายผิดนะครับต้องดูก่อนว่าใครว่าใครเป็นคนขับบ้างนะครับเพราะว่าถ้ายังไม่รู้ฝ่ายผิดฝ่ายถูกเราจะตีว่าสองคนนี้เป็นฝ่ายผิดทั้งคู่ก่อนนะครับแล้วก็เสมือนว่าเป็นฝ่ายผิดทั้งคู่ก่อนจะได้แค่เบื้องต้นถูกไหมครับแต่เพราะฉะนั้นคราวนี้ก็ถามนายขมิ้นอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมต้องดูก่อนว่านายขมิ้นเนี่ยสรุปแล้วเขาเป็นคนขับหรือเปล่าครับ ถ้าเขาเป็นคนขับก็จบไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะมาดูกันครับนายนกขับรถแสดงว่านายนกเป็นคนขับคนที่ครับ แล้วใครอีกนี่ เออเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ที่ประสบไปไปปอนะครับทั้งสองคันมีพรบทั้งสองคัน นะครับซึ่งขับขี่โดยนายคามินอ่านายคามินก็เป็นคนอะไรครับคนขับคนที่สองเหมือนกันนะครับส่วนใคร อ่านายคำลนนะครับนายคำลนเนี่ยเป็นคนที่นั่งนะครับ นั่งมานะฮะนั่งนั่งมาเนี่ยกันขออนุญาตใช้วิ่งเป็นคนนั่งมานะครับเพราะฉะนั้น ขมิ้นกับนกเนี่ยเป็นคนขับจะได้แค่บอใบไม้นะครับก็คือเบื้องต้นไปก่อน นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์เขาถามว่านายขมิ้นนะครับดังนั้นขมิ้นก็จะขอรับได้แค่ค่ารักษาเบื้องต้น นะครับค่ารักษาเบื้องต้นเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าขมิ้นเนี่ยนะครับมีค่ารักษาเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอ่าแสดงว่าอันดับแรกจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับแต่เขาได้เบื้องต้นหรือสูงสุดนะเป็นคนขับแต่ยังไม่รู้เป็นฝ่ายผิดนะครับก็เป็นเบื้องต้นไปก่อนเพราะฉะนั้นข้อที่ได้เบื้องต้นมีแค่ข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับจ่ายค่ารักษาพยาบาล เจ็ดพันห้าร้อย เหมือนกันเลยแต่สิ่งที่ต่างกันคือเขามีการตาบอดสองข้างนะครับเมื่อตาบอดสองข้างก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเหมือนเป็นอุบัติเหตุถูกไหม เป็นอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้สูญเสียตาสองข้างนะครับคุณได้แค่เบื้องต้นก็เบิกได้สูงสุดที่ สามหมื่นห้าพัน บาทจริงๆข้อนี้เราตอบได้แล้วเพราะมันมีสองเหตุการณ์คือเราตอบขอไข่ข้อสองได้เลยจริงๆเราตอบโทษทีนะเราตอบข้อสองได้เลยถูกไหมอันนี้นะเพราะนี้ cursor ข้อสามไม่ใช่นะครับเราตอบข้อสองได้เลยเพราะนายคามินน่ะเป็นคนขับเขาจะได้แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับแล้วค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามจริงถ้าคุณใช้แค่ เจ็ดพันห้าร้อย ก็จ่ายแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทโอเคปะ นะครับแล้วตาบอดสองข้างก็เป็นสูญเสียอวัยวะก็ได้แค่ สามหมื่นห้าพัน นะครับพอได้แค่เบื้องต้น ไปต่อนะฮะ เหตุการณ์เดิมนะครับคราวนี้โจทย์เขาถามว่า คำรณนะครับคำรณอ่ะขออนุญาตกลับไปที่ข้อเมื่อกี้ก่อน นะครับนี่นี่ โอเค คำรณนะครับอ่ะข้อนี้นะครับคำรณเนี่ยเป็นคนนั่งนะครับคนนั่งนี่ รถเนี่ยเป็นฝ่ายถูกเสมอแล้วฝ่ายเป็นฝ่ายถูกเสมอและแน่นอนมีพรบทั้งสองคันแสดงว่ามีพรบฝ่ายผิดมารองรับแน่นอนนะครับดังนั้นหมายความว่าคำรณเนี่ยเป็นคนที่นั่งไปเนาะนั่งรถไปนะครับคำรณตรงนี้เนี่ยเป็นคนที่ซ้อนท้ายหรือนั่งรถไปด้วยนะครับเพราะเป็นฝ่ายถูกจะได้รับความคุ้มครองสูงสุดจากกรมธรรม์ใดกรมธรรม์หนึ่งแน่ๆนะครับ ต้องรับผิดชอบแน่ๆนะครับไม่บริษัทกก็บริษัทขอ ต้องรับผิดชอบชัวร์ๆล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคไหม คุณต้องรับผิดชอบแน่ๆนะครับเพราะนั้นก็ได้สูงสุด อ่ะดูต่อนะครับ ซึ่งพอได้สูงสุดแล้วเขาบอกว่าคำลนเป็นไงเอ่ยคำลนคำลนเสียชีวิตครับอ่าซีแง่แก่นะครับ ซีแง่แก่แบบนี้แสดงว่าได้สูงสุดแน่นอนนะครับได้สูงสุดแน่นอนเนาะ แสดงว่าได้สูงสุดแน่นอนนะครับอ่ะ ได้สูงสุดนะครับก็ไม่มีค่ารักษาด้วยก็แสดงว่าได้ชดเชยในกรณี สักครู่นะฮะ โอเค เหลือสิบนาทีแล้วนะครับมา ไม่ต่อด้วยนะครับ <laughs> อ้าว ไปเลยนะฮะผมไม่ได้กดอะไรเลยนะเลยนะครับ เออเยี่ยมนะฮะในคราวนี้กว่าจะเปิดมาได้ก็ไปห้านาทีแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็สรุปเมื่อกี้นะครับคำรณเนี่ยเจ็บหนักและคำรณเสียชีวิตคำรณก็จะได้ค่าเสียหายนะครับหรือค่าชดเชย สามแสน บาทนะครับก็คือเป็นตัวที่คุณใช้สอบคือ สามแสน บาทนะ โอเคไหม จะได้ชดเชยที่ สามแสน นะครับแล้วก็ ชดเชยสามแสนครับเป็นกฎหมายใหม่ก็ได้ห้าแสนนะครับเพราะว่าเสียชีวิตเนาะ ช้านะครับไม่เป็นไร โอเคผมว่าน่าจะได้ประมาณนี้แหละนะก็เดี๋ยวเอา ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดมีคำถามนะครับก็ตอนนี้เปิดในโอกาสได้ถามได้นะครับถ้ายังไม่มีคำถามเดี๋ยวจะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ดี PowerPoint ชอบตัดไปเองนะฮะอาจจะค้าง เดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับก็จะแจ้งเอ่อ ลิงก์ให้ส่งนะครับแล้วก็ทุกท่านเข้ามาได้นะครับเข้ามาฟังด้วยกันนะครับขอบคุณที่ รับชมนะครับฟังกันจนถึงจบนะครับก็ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบนาทีเนาะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งเอ่อเดี๋ยวจะมีการส่งลิงก์ไปให้นะครับก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ นะฮะ อย่าลืมนะว่าปิดปิดไมค์ด้วยนะฮะเวลาเข้ามาแล้วนะครับ เนาะ โอเคเจอกันพรุ่งนี้ฮะ